สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ครับ มาทานไส้กรอกอบโอ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับเด้อที่ตลาดโต้รุ่งอำเภอวานรนะครับผมคือเก้าครับผมขายทุกวันครับผม วันนี้วันเสาร์ครับก็มาแวะอุดหนุนได้เด้อ นี่ครับ ไส้กรอกอบโอ่ง ครับ วันนี้ก็กำลัง ครับ ตัดเตรียมไว้เป็นลูกนะครับผม ครับแล้วก็จะมีน้ำจิ้มครับมีน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มแล้วก็มี ครับ ก็มีครับ มีพริกครับ มีพริก ทอดนะครับผม ครับ มา แวะอุดหนุนได้ด้วยครับเด้อที่ตลาดโต้รุ่ง
ซื้อไปหนูก็ไม่
อำเภอวานรนะครับ ขายทอด นะครับ2 ทุ่มครับผม มื้อนี้ครับ มาแวะอุดหนุนได้เลยครับเด้อถ้าอยู่ใกล้มา
เอา หวานน้อยถุงหนึ่ง
นะครับลูกพอดีคำนะครับลูกพอดีคำ
เอาไปต้องโกเหรอ
ลูกพอดีคำนะครับ
ตัว5 บาทเอาตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
รับประกันความอร่อยแน่นอนครับผมรับประกันความอร่อยแน่นอนครับมาแวะได้เลยนะครับ
เอาตัวเล็ก ตัวเล็ก5 บาท